มาแล้วจ้าไฮไลท์ฟุตบอล YAMAHA FANCLUB ลีกครั้งที่ 4 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ มีอยู่คู่เดียวฮะ ระหว่างทีมแฟนคลับอาร์มี่ยูไนเต็ด เจอกับทีมแฟนคลับของทีมโอสถสภา M150 สระบุรีครับ แหมทีมงานโอสถสภาบอกว่านักเตะของเขาหลายต่อหลายคนไม่สามารถมาทำการแข่งขันในนัดนี้ได้ เพราะว่าต้องช่วยที่บ้านย้ายของขนหนีน้ำครับแหมน่าสงสารจริงๆเลยล่ะครับ แล้วก็หลายต่อหลายคนนะฮะก็ติดน้ำท่วมมาไม่ได้เช่นกันครับ ก็เลยทำให้ต้องใช้ผู้เล่นเท่าที่มีอยู่ลงทำการแข่งขันในนัดนี้ครับแหมแต่ก็ได้บุกนะเนี่ยเอายิงดิโอ้โหถากเสาไปนิดเดียวครับ <laughs> ทางสตาร์อาร์มี่ถึงกับเครียดเลยล่ะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งพ่ายแพ้ให้กับทีมแฟนคลับของทีมเมืองทองมา2-1ครับอาร์มี่ได้มีโอกาสยิงเช่นกันครับแต่ผู้รักษาประตูร่างอวบปัดไว้ได้ครับ <laughs> ครึ่งแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลที่คู่ขี้สูสีกันเลยทีเดียวล่ะฮะ โอ้นี่ดร.ก้องนะครับผู้จัดการทั่วไปของทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดก็มาให้กำลังใจฟุตบอลแฟนคลับด้วยล่ะครับ เนี่ยช่วงครึ่งแรกนะครับโอสถสภาถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นจะไม่สมบูรณ์ก็มีโอกาสอยู่ทักทายหลายต่อหลายครั้งเลยเช่นกันครับ โอ้โหเอ้าผู้รักษาประตูของทีมทบเตะอัดเกือบเข้าประตูตัวเองซะงั้นครับ นี่แหละฮะช่วงครึ่งแรกมันก็ถากเสาไปถากเสามาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทั้งสองนัดต่างแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับโอสถสภาได้ลุ้นครับจากจังหวะหลุดเดียวเอ้าจะเข้าไหมล่ะครับเนี่ยหลุดเดียวไปด้วยกับผู้รักษาประตูแล้วยิงเข้าไปติดเซฟครับโอ้โหเกือบครับ <laughs> ทางทบเองก็มีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำในช่วงครึ่งแรกก็หลายต่อหลายครั้งเช่นกันครับแต่ความเฉียบขาดก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ต้องบอกว่าช่วงครึ่งแรกผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยโชว์ฟอร์มเป็น super save เลยนะฮะพุ่งปัดกันจ้าละวันเลยล่ะครับ ไม่ได้ผู้รักษาประตูร่างอวบทั้งสองข้างเนี่ยก็คงจะมีสกอร์ไหลหลายต่อหลายลูกแล้วล่ะครับ ครึ่งหลังครับทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดแก้เกมมาดีเลยทีเดียวฮะนี่ฮะจะเข้าไหมโอ้โห ผู้รักษาประตูของทีมโอสถยัง บินไปรับได้ครับแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถต้านทานพลังบุกของทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดได้ครับ อาร์มี่ครึ่งหลังแก้เกมมาดีครับขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว1-0ฮะ นี่ฮะกองเชียร์ที่เข้ามารับชมในสนามนะครับ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็เข้าใจได้ครับฟุตบอลมันเตะดึกนะฮะ และลูกที่2ก็ตามมานะครับโอ้ น้องอวบของเราพลาดครับปัดลูกไม่อยู่บอลกระเฉาะมาและเป็นอาร์มี่ยูไนเต็ดตามมาช้าจ่อๆขึ้นนำ2-0แล้วล่ะจ้า สตาฟโค้ชอาร์มี่เริ่มสบายใจขึ้นแล้วครับ ชนะเห็นเห็น และหลังจากนั้นนะครับ นี่ฮะลูกยิงลูกนี้เหมือนจะเซฟอยู่แล้วล่ะครับแต่มัน ไซด์เข้าประตูไปฮะโอ้3-0ครับอาร์มี่ยูไนเต็ดขึ้นนำ และก็ช่วงท้ายเกมนะครับนาทีสุดท้ายเลยล่ะครับโอสถสภามาไล่ตีไข่แตกไปได้1ลูกครับโอ้สวยเช่นกันจังหวะนี้ฮะจบเกมนะครับทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดลงสนามนาที2ชนะทีมโอสถสภาไป3-1ครับเก็บ3คะแนนสำคัญไว้ได้ในครอบครอง ยังไงก็ให้กำลังใจนักเตะสระบุรีด้วยนะครับโอสถสภาทุกคนเอาใจช่วยครับ
เป็นไงบ้างครับเสวันนี้มาดูนักเตะหลังจากนัดที่แล้วแพ้
ครับผม
นัดนี้ดีขึ้นเยอะเลย เออเป็นไงฮะเด็กเล่นดีไหมครับ
อ๋อต้องยอมรับว่าความจริงนั้นในครึ่งแรกนะครับทางโอสถสภาเล่นได้ดีกว่า
ครับ อ่า
นะครับเนื่องจากเด็กอาจจะมีการเรียกการวางตัวและวางตำแหน่งยังไม่ค่อยถูกนะครับแล้วก็เล่นบอลก็เรียกว่าไม่เข้าใจสนามเพราะว่าปกติสนามแบบนี้จะต้องเล่นด้วยบอลทางพื้นมากกว่าการบอลลูกโด่งนะครับก็
เออ ครับ <laughs> อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เลยในเกมในครึ่งหลังก็เลยได้มีการเปลี่ยนเทคนิคการเล่นโดยเฉพาะ
อื ม
วางกองหลังวางกองกลางก็คล้ายๆกับพยายามให้ทำมันเหมือนอาชีพมากขึ้นนะเล่นบอลทางพื้นนะครับ
อ่า
ก็แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเนื่องจากสนามมันมีความเร็ว
ครับ
ก็ต้องยิงให้เร็วขึ้นเพราะนั้นนี่ก็คือมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่า
เออ
เราทำสกอร์ได้ดีครับ
ครับมีหลายคนมีแววสามารถเล่นชุดใหญ่ได้ไหมฮะ
ครับ <laughs> เกือบแล้วครับเกือบแล้วพัฒนาอีกหน่อยครับแต่จะเล่นชุดใหญ่ได้ครับบางทีก็ไปก๊อปปี้หรือไปเลียนแบบ
<laughs> เกือบแล้ว
นักเตะที่อยู่ในทีมใหญ่นะครับ
วันนี้เล่นประทับใจมีอัดฉีดไหมครับ
มีอัดฉีดไปแล้วครับอัดฉีดไปแล้วครับ
ไม่ธรรมดาทีมนี้
อย่างน้อยไป 2,000 แล้วครับอัดฉีดครับ
โอ้ โหใช้ได้นะฮะแล้วเสจะมาเชียร์บ่อยๆไหมครับ
เสือ ครับผม เราก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาเชียร์บ่อยๆครับเพราะว่า
ถ้าว่าง ครับ
ความจริงแล้วก็ FANCLUB ก็เปรียบเสมือนครอบครัวนะครับก็ของเราเพราะฉะนั้นการที่เราทำให้
อ่า ครับ
FANCLUB ได้มีความสุขนะครับ แล้วก็เขาก็สามารถที่จะไปดูฟุตบอลของเรา ในสนามใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมของทางแ FANCLUB เนี่ยเราก็พร้อมที่ร่วมที่จะยินดี
ครับ
ร่วมยินดีแล้วก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนครับในทุกกิจกรรมครับ
องเป็นไงบ้างฮะวันนี้
วันนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับเพราะว่าผู้เล่นของเรา
อืม
ก็ 20 คนตอนนี้ติดปัญหาน้ำท่วมที่สระบุรีนะครับน้ำท่วมหนักมากเลยครับ
อ่า อื
ของเราน้ำท่วม
ม
สระบุรี
<laughs>
ตอนนี้ก็ผู้เล่นที่เหลือก็โดนน้ำท่วมไปเหมือนกันนะครับ
ครับน้ำท่วมครับน้ำท่วม
ตอนนี้เป็นพื้นที่สีแดงหมดแล้วนะครับ
อย่างน้อยคิดในแง่ที่ดีก็ยังยิงได้แมตช์ที่แล้วยิงไม่ได้
ครับ
ครับมันมีปัญหากันคนละอย่างครับแมตช์ที่แล้วเรากลางเราเล่นดีมาก
อืม ครับ
ตอนแมตช์นี้ผู้เล่นแดนกลางเราไม่มีเลย
เออ เออฮะความฟิตเกี่ยวไหม
มันก็เลยมีปัญหา ความฟิตก็ตามวัยครับดูวัยเอาแล้วกันครับ ก็ส่วนมากถ้าเป็นวัยรุ่นก็โอเคฮะ
เออ
ก็มีวัยที่ เยอะหน่อยนิดหน่อยมากกว่า FANCLUB ในทีมอื่นๆนะครับ
เออ <laughs>
ใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
จริงครับจริงครับ
อยู่บ้านพากันช่วยยกกระสอบทราย
ตอน
กันน้ำกัน
นี้ก็โดนกันหมดแล้วครับแถวสุวินทวงศ์หนองจอกก็โดนกันหมดแล้วครับ
<laughs> โอ้ น่าสงสาร
ครับผมครับ
อ๋อฮะ
โดนตัดขาดนี่โดนแฟนตัดขาดนะไม่ใช่น้ำตัดขาดจากโลกภายนอกนะคนละเรื่องกัน
<laughs> แมตช์หน้าเจอใครครับ
อันนี้ยังไม่ได้ดูโปรแกรมเลยครับน่าจะเป็น
อ่า
Air Force ครับ
อ่าพอดีโอเคสู้ได้
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าตัวผู้เล่นตัวหลักๆกลับมาครบน่าจะดีกว่านี้เยอะเลย
นะ ครับเอาใจช่วยนะฮะ
ครับ
ครับ